สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของโรคลมพิษ ซึ่งโรงพยาบาลรามาธิบดีเขาได้เผยแพร่สาระความรู้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ในเรื่องของโรคลมพิษนะครับ เมื่อเราเกิดอาการคันที่ผิวหนังจนเกิดผื่นแดง บางครั้งเนี่ยก็ไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง แล้วก็มีอาการมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งอาจจะเสี่ยงเป็นโรคลมพิษที่อาจจะส่งผลต่อคุณภาพในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมากนะครับ เช่นในเรื่องของการนอนนะครับ โรคลมพิษคืออะไร โรคลมพิษ ก็คือโรคที่ผิวหนังเนี่ยมีอาการเป็นผื่นหรือนูนแดงไม่มีขุย มีหลายขนาดนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง สิบ เซนติเมตร ทำให้มีอาการคัน ผื่นก็จะเกิดขึ้นเร็วและกระจายตามลำตัว แขนขา แต่จะอยู่ไม่นานนะครับ ระยะเวลาไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เมื่อหายแล้วก็อาจจะมีผื่นขึ้นใหม่ ขึ้นที่อื่นๆได้ ผู้ป่วยบางรายเนี่ยก็อาจจะมีริมฝีปาก บวม ปวดท้อง แน่นจมูก หายใจไม่สะดวก ส่วนผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงก็อาจจะมีอาการหืด หรือเป็นลม เกิดจากความดันเลือดต่ำได้นะครับ เรามาดูชนิดของโรคลมพิษกันนะครับ โรคลมพิษเนี่ยแบ่งออกเป็นสองชนิดก็คือหนึ่งชนิดเฉียบพลัน ก็จะมีอาการต่อเนื่องไม่เกินหกสัปดาห์ สาเหตุเกิดจากการแพ้อาหาร แพ้ยา แมลงกัดต่อย หรือการติดเชื้อบางชนิด บางรายก็อาจจะมีอาการที่อวัยวะอื่น เช่น แน่นหน้าอก แน่นจมูก ปวดท้อง ความดันต่ำ บริเวณริมฝีปากและตาบวม สอง เป็นชนิดเรื้อรัง มีอาการแบบเป็นๆหายๆ อย่างน้อย สอง วันต่อสัปดาห์ ต่อเนื่องกันเกิน หก สัปดาห์ ซึ่งมีทั้งชนิดที่มีสาเหตุกระตุ้น เช่น การติดเชื้อเรื้อรัง ยา ระบบฮอร์โมน หรือเกิดจากปัจจัยทางกายภาพนะครับ เช่นความเย็น การกดทับ และชนิดที่ไม่ทราบสาเหตุชัดเจน เกิดจากความแปรปรวนภายในร่างกายนะครับ ทีนี้ ผื่นแบบไหนที่เขาเรียกว่าเป็นลมพิษนะครับ ลักษณะก็จะเป็นผื่นบวม นูนแดง กระจายตามลำตัว แขนขา หรือใบหน้า มีอาการคันโดยทั่วไป ผื่นจะค่อยๆยุบลงใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่สักพักหนึ่งก็จะกลับมาขึ้นใหม่ บางรายก็เกิดที่บริเวณเนื้ออ่อน เช่น ริมฝีปากหรือหนังตาเรียกว่าภาวะแองจิโออีดีมา อาจจะเป็นได้นาน สองถึงสาม วันถึงจะค่อยๆยุบ และบางรายก็อาจจะมีอาการบวมในระบบทางเดินอาหารทำให้รู้สึกปวดแน่นท้อง หรือมีอาการในระบบทางเดินหายใจทำให้แน่นจมูกหายใจไม่สะดวก หากมีอาการรุนแรงก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ เรามาดูสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคลมพิษนะครับ ก็ได้แก่การแพ้อาหารนะครับ เช่นอาหารทะเล สารกันบูดในอาหาร สีผสมอาหาร หรือแพ้ยาบางชนิด เช่นกลุ่มยาแก้ปวด แอสไพริน หรือแพ้ฝุ่นละออง เกสรหรือขนสัตว์ หรือการติดเชื้อนะครับ เช่น ไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา พยาธิ หรือแพ้แสงแดด ความร้อน ความเย็น หรือเหงื่อ เช่น เหงื่อหลังจากออกกำลังกาย การสัมผัสน้ำ อุณหภูมิในร่างกายสูง หรือรอยขีดข่วนที่เกิดขึ้นกับผิวหนัง หรือสารทึบรังสีที่ใช้ในการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ หรือผิวหนังสัมผัสกับสารเคมีหรือยาบางชนิด เช่น ยาทาแก้อักเสบ หรือการให้เลือดหรือผลิตภัณฑ์จากเลือด หรือภาวะแพ้ภูมิตัวเอง ผื่น ผื่นเนี่ยอาจจะเกิดจากโปรตีนในเลือดของผู้ป่วยเอง ที่ไปกระตุ้นเซลล์อักเสบให้หลั่งสารที่ทำให้เกิดอาการของลมพิษขึ้นได้ หรือการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ การแพ้ยาจากแมลงสัตว์ แมลงกัดต่อย การพักผ่อนไม่เพียงพอ ร่างกายอ่อนแอ หรือภาวะเครียด หรือวิตกกังวลเป็นต้นนะครับ สำหรับอาหารนะครับ อาหารที่คนเป็นลมพิษควรจะหลีกเลี่ยงเนี่ย ก็เช่นผักนะครับ เช่นผักป่วยเล้ง มะเขือเทศ พืชตระกูลถั่ว เนื้อสัตว์แช่แข็งไว้เป็นเวลานาน เช่นปลา หอย อาหารกระป๋องและอาหารรมควันต่างๆนะครับ เช่นปลากระป๋อง ไส้กรอก ชีสโยเกิร์ต อาหารหมักดอง ชาสมุนไพร ไข่ อาหารจานด่วนนะครับ เช่นไก่ทอด ฮอทดอก ชีสเบอร์เกอร์ น้ำอัดลม เฟรนช์ฟราย พิซซ่า เครื่องปรุงรส เช่นพริกป่น อบเชย กานพลู น้ำส้มสายชู เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ หรือวัตถุเจือปนในอาหาร เช่นสารกันบูดเป็นต้นนะครับ สำหรับวิธีการรักษาโรคลมพิษนะครับ ก็คือการกินยาแก้แพ้หรือยาต้านฮิสตามีน ถ้ามีอาการลมพิษผื่นคันจากการแพ้ อาการไม่รุนแรงมาก อาจจะซื้อยาแก้แพ้หรือยาต้านฮิสตามีนกินเองได้นะครับ เช่น ลอราทาดีน หรือยาต้านฮิสตามีนที่ไม่ทำให้ง่วง ออกฤทธิ์ได้นานและก็ปลอดภัย ก็จะลดอาการคัน อาการแพ้จากสารก่อภูมิแพ้นะครับ ทาครีมหรือโลชั่นแป้งที่มีส่วนผสมของเมนทอลเช่นคาลาไมน์เพื่อลดอาการคันใช้ทาบริเวณที่เป็นผื่นลมพิษแก้คัน นะครับ แล้วก็พบแพทย์หากมีอาการรุนแรงหรือมีอาการอื่นๆนอกจากผื่นลมพิษเช่นแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกเสียงแหบปวดท้องมีหน้าบวมตาบวมปากบวมเป็นอาการแพ้รุนแรงหรือหากมีผื่นลมพิษไม่ดีขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะมีอาการปวดอ่อนเพลียไม่ตอบสนองต่อยาแก้แพ้ควรจะรีบพบแพทย์โดยเร็วนะครับ ต่อมาวิธีการดูแลตัวเองเมื่อเป็นลมพิษจะทำอย่างไรนะครับ ข้อแนะนำก็คือไม่เกาบริเวณที่เป็นผื่นลมพิษเพราะจะทำให้เป็นแผลติดเชื้อได้ ใช้ยาต้านฮิสตามีนหรือยาแก้แพ้ชนิดที่ไม่ง่วงเพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียง ทาครีมหรือโลชั่นแป้งที่มีส่วนผสมของเมนทอลเช่นคาลาไมน์ ไม่อาบน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเพราะจะทำให้ผิวแห้ง ประคบด้วยน้ำเย็นน้ำแข็งหรือเจลเก็บความเย็น งดใช้สบู่ครีมบำรุงผิวเครื่องสำอางและน้ำหอมที่มีสารเคมีรุนแรง กินอาหารที่มีประโยชน์ดื่มน้ำให้เพียงพอลดความเครียดหรือวิตกกังวลมากเกินไปพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ โรคลมพิษจะมีอาการมากหรืออาการน้อยก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุความรุนแรงของโรคและการดูแลรักษาตัวเองเพราะฉะนั้นหากมีอาการลมพิษหรือสงสัยว่าจะเป็นก็ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุและวางแผนการรักษาอย่างถูกต้องนะครับ